สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Fiw Rangers กันนะครับผม วันนี้คลิปมันจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกำลัง ทำตัวไฮเปอร์ทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้ นี่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ แต่เป็นตัวหนึ่ง ที่แบบผมไปสุ่มมานะครับ แล้วมันได้ไฮเปอร์เอ้ย ได้ ultra มา ผมก็จะสลับให้เป็นไฮเปอร์นะครับทุกคน ได้มาวันนี้เลย สุ่มวันนี้ ได้วันนี้ ไฮเปอร์วันนี้เลยครับทุกคน โอ้โห นี่ ตอไม้ของเรานะครับ ลีโอนาร์ด ลีโอนาร์ดอยู่ในตอไม้ เราจะทำให้เป็นไฮเปอร์นะครับ โอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยทุกคนไฮเปอร์ตัวแรกเลยนะ แบบเป็นไฮเปอร์ตัวแรกเลย โอ้โห ผมแบบตื่นเต้นมาก ได้ไฮเปอร์ มีคนถามว่าแบบอาจ จะมีคนถามว่า แล้วทำไมทำไม่ตันก่อนนะไม่แน่นอนครับ ผมจะทำให้เป็นไฮเปอร์เลย ไฮเปอร์ตัวแรกนี่แหละ สลับร่างครับ จริง เอ้ย ไฮเปอร์ตัวแรกนะครับผม ขอแคปหน้าจอหน่อยละกัน ไฮเปอร์โยนาตัวแรกนะครับผม ตื่นเต้นว่ะ ใส่เทนโคนี่ก่อนละกัน โอ้โหทุกคน ไฮเปอร์เลียวนาตัวแรกว่ะทุกคนโอ้โห โอ้โห แบบโคตรตื่นเต้นอ่ะ ได้ไฮเปอร์มาแล้วทุกคนนะ ไอช่องใส่เกียร์เนี่ย ให้ผมใส่อะไรดีครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ให้ผมใส่อะไรดีนะ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าให้ผมใส่3ช่องเป็นเกียร์อะไรบ้าง นี่เดี๋ยว ให้ดูว่ามีเกียร์อะไรนี่แค่นี้แหละ นี่แล้วก็ ไม่ได้ไปสุ่มเกียร์ฟรีมาทีนะครับ ขอโทษด้วยครับผม นี่ไฮเปอร์ลีโอนาร์ดตัวแรกนะครับ ดีใจมากเลย นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณ